หมูกระทะ rooftop กินดื่มชิลวิวดาดฟ้า มากันที่ร้าน Sky grill ที่จัดให้ทั้งบรรยากาศและหมูกระทะแบบฟินๆ ชวนเพื่อนพี่น้องครอบครัวมาปาร์ตี้กันได้กลางวันเย็นกลางคืน วันนี้มากันที่ร้าน Sky grill ที่เห็นแล้วต้องปลื้มเพราะที่ร้านจัดเมนูหมูกระทะสุดฟิน ส่วนใครที่ชอบเนื้อทางร้านก็มีค่ะ เนื้อสันนอกแบล็คแองกัสคือโคตรดี เนื้อใบพายโคขุนก็มี เนื้อน่องลายโคขุนอันนี้นี่บอกได้เลยว่าอย่างเด็ด เบคอน สันคอ ตับหมู ไก่หมึกกุ้งก็คือครบสูตรมาก ส่วนน้ำซุปคือเด็ดหอมหวาน อร่อยอูมามิมากๆค่ะ มาต่อกันที่น้ำจิ้ม สูตรเด็ดของที่ร้านนี้เท่านั้น น้ำจิ้มสุกี้กับน้ำจิ้มตัวเด็ดของทางร้าน เข้มข้นจะจัดเข้ากับเนื้อและน้ำซุปที่สุด ใครอยากมาชิลๆนั่งปิ้งหมูฟินๆกับเพื่อน ที่วิวบรรยากาศก็ดี พาใครมาก็ประทับใจแน่นอน ส่วนอาหารทานเล่น ร้านก็มีให้ ของหวานก็มี นั่งกินชิลๆดูวิวพระอาทิตย์ตกจนถึงกลางคืนเลย มีดนตรีสดให้ดูด้วย บอกเลยว่าร้าน Sky grill เขามีครบจบในที่เดียว ที่ The Riche Boutique Hotel ชั้น 9 อย่าลืมมากันนะ